ความรักที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์นะคะ The Devil พลังงานของคนราศีมังกร หนึ่งถ้วยคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีมังกร เป็นคนเก่งทันคนทันเกมนะคะ ช่างคิดช่างพูดนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจขยันอดทนนะคะ ใครจริงใจมาก็จริงใจกลับนั่นเอง แต่ใครที่มีมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณนะคะ คุณก็จะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ไม่ชอบที่จะทะเลาะกับใครซึ่งหน้านะคะ อะไรที่ประนีประนอมได้ อะไรที่แก้ไขได้ก็แก้ไข เป็นคนที่ รู้ทุกเรื่อง แต่จะพูดออกมาไหม จะแสดงออกมาหรือเปล่า หรือว่าจะดูท่าทางท่าทีของคนอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่อ่านใจคนเก่ง อ่านความคิดของคนอื่นก็เก่งนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักที่คุณรอคอยเป็นยังไงนะคะ คุณรอคอยความรักแบบไหน ขอไพ่บอกที คุณรอคอยความรักแบบไหนนะคะ ความรักที่คุณต้องการนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างจะ เป็นคนคลั่งรักพอสมควรนะคะ เวลาที่ได้รักเนาะ แต่ก็รัก รักแบบชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมานะคะ เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะ ความรักที่คุณรอคอยเป็นยังไงนะคะ ไม่หักหลัง ไม่ทอดทิ้ง ไม่ทำให้เจ็บปวดเสียใจนะคะ จะต้องดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ใช่ว่าจมอยู่กับความเศร้าความเสียใจ ความไม่มั่นใจ ความเหนื่อยล้านะคะ เจ็บปวดเสียใจ มีน้ำตานะคะ มีความหวังนะคะ ชีวิตดีขึ้นนะคะ มีอนาคต มีเป้าหมายนะคะ ที่ดีขึ้น นำพาชีวิตให้ดีขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ได้แย่ลง แล้วก็ไม่ได้จมปลักกับเรื่องราวแย่ๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น ช่วยกันแก้ไขไม่ทอดทิ้งนะคะ อบอุ่นจริงใจนะคะ ดูแลกันและกัน ใส่ใจกันและกัน ต้องการความโรแมนติกในความรัก ความรักที่มีเวลาให้กันนะคะ แล้วก็มีความใส่ใจกันด้วย ไม่ใช่สักแต่พูดว่ารัก แต่ต้องแสดงออกถึงความรักความรู้สึกรักที่มีให้กันด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็พยายามไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน แม้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคก็ไม่ทอดทิ้งนะคะ ความรักที่คุณรอคอยนะคะ คือรักที่แท้จริง รักกันแบบจริงๆ เป็นคนรักที่แท้จริง ก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน รักเดียวใจเดียว ไม่โกหก ไม่ทำอะไรลับหลัง ไม่มีความลับนะคะ แล้วก็ชีวิตมีความหวังมากขึ้น ชีวิตดีมากขึ้น ชีวิตมีความสุขมากขึ้น สามารถจินตนาการถึงเรื่องราวในอนาคต หรือว่ามีความอยากในอนาคตที่มีร่วมกันเป็นทีมเดียวกันนั่นเองนะคะ หากว่าตรงกับพลังงานความรักที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขานะคะได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ หรือว่าอีกนานไหมที่คุณจะได้พบได้เจอความรักแบบนี้นะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมานะคะ บางคนก็อาจจะมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วเนาะ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะยังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้ความรักแบบนี้มานะคะ ความรักที่เป็นรักที่แท้จริงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอีกนานไหมนะคะที่ความรักที่คุณรอคอยนะคะจะเกิดขึ้นจริงนะคะ อีกนานไหมนะคะที่ความรักที่คุณรอคอยจะเกิดขึ้นจริงคิงถือดาบนะคะ บางคู่ที่มีความรักต่อกันแล้ว สถานการณ์ก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีความชัดเจนนะคะ มีความตรงไปตรงมานะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นความลับ ไม่มีอะไรที่ปกปิด ค่อนข้างจะรู้สึกหรือรับรู้ได้ถึงความรู้สึกรักนั้นนั่นเองนะคะ แต่หากว่ายังไม่ได้พบเจอ คุณยังคงเป็นคนโสดนะคะ อยากได้อยากพบอยากเจอรักแท้คนที่ใช่นะคะ คนที่จะเข้ามาเพื่อเป็นคนรัก คนที่คุณจะสามารถไว้ใจวางใจได้ ก็เร็วๆนี้แล้วนั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆจะเริ่มชัดเจนขึ้นเนาะ ไม่นานเกินรอคุณจะได้พบได้เจอเขานะคะอัศวินถือเหรียญนะคะ นิ่งๆเนียนๆนะคะ หากว่ามีคนรักอยู่แล้ว สถานการณ์ของความรักเป็นแบบนี้มาสักพักแล้วนะคะ หมายถึงว่าดีขึ้นมาเป็นลำดับมาสักพักแล้ว แต่หากยังไม่ได้พบไม่ได้เจอนะคะ อาจจะไม่ได้มาแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะคะ หรือว่าสถานการณ์ความรักความชัดเจนในใจนะคะ หลังจากที่ได้พบได้เจอกัน จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะสามไม้นะคะ เป้าหมายชีวิต สิ่งที่รอคอย สิ่งที่เฝ้าคอยนะคะ ความต้องการของคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ความจริงจังความตั้งใจเอาจริงเอาจังนะคะ ไม่โกหกเนาะ เป็นคนที่คำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนที่ มือเขาถือทานตะวันกับไม้นะคะ นอกจากจะเป็นคนที่ขยันตั้งใจตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแล้ว ก็มีชีวิตที่สดใส มีความคาดหวังนะคะ มีความจริงใจนะคะ มีความตั้งใจที่สดใสมากๆนั่นเองนะคะ แต่พลังงานที่ขึ้นมายังไม่มีไพ่ถ้วยเลยนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเก่งพูดหวานสักเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะเน้นการกระทำนะคะ หรือว่าทำให้ดูนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยพูด เยอะ เน้นการกระทำ แต่ถ้าอยากให้เขาพูดต้องอ้อนเขา ต้องแสดงความจริงใจนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบแบบ คำสั่งออกคำสั่ง สั่งให้ทำ แต่ชอบที่จะพูดกันดีๆ เอาอกเอาใจกัน แล้วก็เขาจะมีโมเมนต์นั้นให้นะคะ เพราะพลังงานที่ขึ้นมาเนาะเหมือนกับว่า เขาชอบการเอาอกเอาใจมากกว่านะคะ The Lover นะคะ พรหมลิขิตนำทางนำพานะคะ ได้มาพบมาเจอกันเนาะ ตอนพบเจอกันอาจจะพบเจอกันโดยบังเอิญก็ได้นะคะ หรือว่าถูกชะตาตั้งแต่แรกพบแรกเจอ แต่ความสัมพันธ์จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ น้ำซึมบ่อทรายเนาะ ค่อยคิดค่อยทำนะคะ ค่อยเข้าใจกัน ค่อยคิดค่อยทำค่อยพูด แล้วก็ความเข้าใจจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่ความสัมพันธ์จะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่สะดุดมากนักนะคะ แม้ไม่ได้มาแบบปุบปับฉับพลัน หรือว่ารักแบบโปรโมชั่นนะคะ มาแบบตูมเลย จะเป็นค่อยๆทำความเข้าใจกัน แล้วก็รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์มีการพัฒนาไปแต่ละสเต็ปนะคะ โดยที่ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามากีดขวางสักเท่าไหร่นะคะ ค่อยคิดค่อยทำค่อยเข้าใจค่อย มีความรู้สึกร่วมกันไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกแนบแน่น จนรู้สึกผูกพันกันนั่นเองนะคะ ในความรักครั้งนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ รู้สึกดี รู้สึกถูกใจ ตั้งแต่แรกพบแรกเจอ แต่อาจจะยังไม่ได้คบกันตั้งแต่แรกนะคะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไป จนรู้สึกดีต่อกัน จนรู้สึกมั่นใจในกันและกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ก็มีการพัฒนานั่นเองนะคะ หากว่าคุณรอคอยความรักแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณอยากได้รักที่ชัดเจน รักที่ตรงไปตรงมา รักที่ไม่ทอดทิ้งกัน รักที่มีทั้งความห่วงใยใส่ใจนะคะ แล้วก็มีเวลาให้กันนะคะ ก็เป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วหากว่าคุณเป็นคนโสด แล้วคุณอยากพบเจอรักแท้ คนที่ใช่ คนที่จะไม่ทอดทิ้ง คนที่จะไม่หักหลังนะคะ คนที่รักคุณเพียงแค่คนเดียว เร็วๆนี้คุณก็จะได้พบได้เจอเขานะคะ ไม่ได้มาแบบปุบปับฉับพลัน แต่ว่า ครั้งแรกที่คุณได้พบได้เจอเขา คุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้รู้สึกแย่กับเขา จะมีความรู้สึกประทับใจน้อยๆนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นนะคะ ความผูกพันจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่เวลากันนะคะว่าตัวเขาคนที่จะเข้ามาเป็นรักที่คุณรอคอยนั้นนะคะ เขามีพลังงานประมาณไหนนะคะ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้พบได้เจอกันก็ได้นะคะ ขอพลังงานเวลานะคะ ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคุณทั้งคู่หน่อยนะคะ เลขสองนะคะ สถานการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นแล้วเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ นับจากนี้นะคะ เลขสิบสองนะคะ ไพเซส ราศีมีนนะคะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ อยู่คุณจะสามารถรู้สึกได้นะคะ ถึงความสบายใจนะคะ หรือว่าความสำคัญ ความเป็นคนสำคัญของคุณในหัวใจของเขาด้วยนะคะ ลีโอราศีสิงห์นะคะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม แล้วก็มีเลขห้านะคะ ความรู้สึกในใจของคุณที่มีต่อเขาจะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เลขหกนะคะ เลขสิบสองนะคะ สถานการณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะ สถานการณ์ความรักของคุณก็จะดีขึ้น ยิ่งขึ้นไปชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หากว่าคุณเป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอเขาเร็วๆนี้นะคะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของเขา หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน มีเลขสอง เลขสิบสอง เลขห้า เลขหกนะคะ เลขสิบสองขึ้นมาสองใบเลยเนาะ แล้วก็มี ราศีมีน ราศีสิงห์นะคะ ช่วงเวลาก็วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนา ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาด้วยนั่นเองนะคะ